สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ หก สิงหาคมนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ลดลง สองจุดสามห้า เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่จุดหกห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นะคะ ราคาทองคำในช่วงแรกก็ขึ้นไปไฮที่ หนึ่งพัน ราคาขึ้นไปไฮที่ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ หลังจากการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรโดย เอ ดี พี เนี่ย เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน รายนะคะ ต่ำกว่าคาด แต่ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงหลัง หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการโดย ไอ เอส เอ็ม นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา หกสิบจุดสาม นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาปี สองพันห้า นะคะ สำหรับในสัปดาห์นี้ก็ยังต้อง จับตาดูการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศในวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าออกมาดีก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำได้อีก ส่วน ประเด็นก็ เมื่อเมื่อคืนทางด้านน้ำมันนะคะ สต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐก็ลดลงมากกว่าคาดนะคะ แต่สต็อกน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นมา แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรล วันนี้ก็เป็นผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมาเมื่อคืนนี้นะคะ ส่วน ภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าแกว่งไซด์เวย์ในกรอบแนวโน้มขาลงนะคะ ก็ยังไม่หลุด หนึ่งพันแปดสิบ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญไปได้นะคะ คาดว่าจะแกว่งไซด์เวย์ในกรอบต่อไปนะคะ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันแปดสิบ ก็จะทำนิวโลได้อีกนะคะ ซึ่ง เราก็ให้เปิด short เมื่อดีดตัวขึ้นนะคะ โดย วันนี้มีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ แนวรับที่ หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ดาวโจนส์ปิดลดลงไป สิบจุดสองสอง เหรียญนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก ลดลง ศูนย์จุดห้าเก้า เหรียญ เบรนท์ลดลง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ สี่สิบเก้าจุดห้า นะคะ ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ปิดไปที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งหก เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา สี่จุดหกเก้า ตันนะคะ เหลือถือทองคำ หกร้อยหกสิบเจ็ด จุดเก้าสาม ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของเบรนท์กันนะคะ ราคา ราคาน้ำมันดิบในภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีก็สามารถดิดกลับมาที่ ห้าสิบจุดแปด ได้แต่ถูกแรงขายกดลงมาอีกนะคะ แต่ก็ยังสามารถยืนอยู่บนแนวรับที่ สี่สิบเก้าจุดสอง ได้นะคะ ส่วน อาร์ เอส ไอ สามารถยกตัวขึ้น เราแนะนำให้ลองนะคะ ถ้าไม่หลุด สี่สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ follow short เมื่อหลุดต่ำกว่า สี่สิบเก้าจุดสอง แนวต้านมีที่ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบจุดเจ็ด แนวรับ สี่สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ สี่สิบแปดจุดห้า ส่วน Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีหลังจากไม่ผ่านแนวต้าน เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหก ราคาก็ปรับตัวลงมาพร้อมกับ อาร์ เอส ไอ ที่อ่อนแรงลงนะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบระหว่าง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ถึง เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหก แนวต้านมีที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหก แล้วก็ เก้าสิบแปดจุดแปด นะคะ แนวรับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ส่วน ยู เอส ดี คิว สิบห้า นะคะ ในภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ราคายืนอยู่เหนือเส้น Moving Average เป็นทิศทางขาขึ้น แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณขาย แล้วก็ อาร์ เอส ไอ มีสัญญาณ Bearish Divergence นะคะ บ่งบอกถึงความอ่อนแรงในแนวโน้มขาขึ้น ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมา ก็ให้ Trading Short นะคะ แนวต้านมีที่ สามสิบห้าจุดสาม แล้วก็ สามสิบห้าจุดห้า แนวรับ สามสิบสี่จุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบสี่จุดสอง ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เมื่อวานนี้ปรับขึ้นเล็กน้อยในคลื่นพักตัวระยะสั้น โดย เอ็ม เอ ซี ดี แกว่งตัวใกล้ระดับศูนย์ ส่วน อาร์ เอส ไอ ทรงตัวที่ระดับ ห้าสิบ ในลักษณะอ่อนกำลังลง ซึ่งแสดงถึงการพักตัวที่ยังไม่จบ อย่างไรก็ตามยังคงให้น้ำหนักการปรับขึ้นในทิศทางเดิม เมื่อออกจากกรอบปรับฐาน เก้าสิบสาม เก้าร้อยสามสิบห้า ถึง เก้าร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้าน เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แนวรับมีที่ เก้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ ส่วนประเด็น ในช่วงนี้หุ้นไทยก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ก็ให้ เน้น trading รายตัวนะคะ ดูผลประกอบการไตรมาสสองที่กำลังทยอยออกมานะคะ ส่วนทางด้านกนง.ยัง <coughs> ไม่มั่นใจเศรษฐกิจนะคะ แต่ก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ที่เดิมนะคะ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่า จี ดี พี ปีนี้จะโตต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ระบุว่าจะจัดการกับเงินบาทที่อ่อนค่าอย่างรวดเร็วอย่างไร ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ ยู สิบห้า นะคะ ร่วงลงมาปิดแกปที่เปิดในช่วงเช้า โดย เอ็ม เอ ซี ดี ปรับตัวขึ้นอย่างอ่อนแรง อาร์ เอส ไอ แกว่งตัวใกล้ระดับ ห้าสิบ นะคะ บ่งชี้ถึงการสวิงในกรอบจำกัด <coughs> เราก็ให้ trading short นะคะ โดยแนวต้านมีที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสี่สิบ แนวรับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสิบหก ไอ อาร์ พี ซี ยู สิบห้า นะคะ ยังคงแกว่งตัวผันผวนในกรอบ sideway และยังอยู่ระหว่างเส้น Moving Average บริเวณ สี่ บาทถึง สี่บาทสามสิบ ขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เริ่มทรงตัว และมีแนวโน้มว่าอาจจะปรับลดลงนะคะ จึงคงแนวโน้มการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ระหว่างเส้น Moving Average ดังกล่าวต่อไป ก็แนะนำให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ สี่บาทสามสิบ แล้วก็ สี่บาทสี่สิบ แนวรับมีที่ สี่บาทสิบ แล้วก็ สี่บาทห้าสตางค์นะคะ ส่วน ไอ ที ดี ยู สิบห้า ปรับขึ้นทดสอบเส้น Moving Average และเส้นแนวโน้มขาขึ้นที่หลุดลงมา ซึ่งวางตัวในลักษณะในกลายของรูปแบบ Inverted Head and Shoulder ทั้งนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่ในแดนบวกยังคงปรับขึ้น แต่เริ่มอ่อนกำลัง ขณะที่ อาร์ เอส ไอ เริ่มทรงตัวก่อนถึงเขต Overbought จึงควรรอการ Breakout ขึ้นเหนือ neckline เพื่อยืนยันกันเป็นขาขึ้น แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ ถ้าหลุด เจ็ดบาทสี่สิบ ให้ trading short ถ้าผ่าน เจ็ดบาทแปดสิบห้า ได้ให้ follow long แนวต้านมีที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า แล้วก็ แปดบาทยี่สิบ แนวรับ เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสี่สิบ นะคะ ส่วนประเด็นข่าว ก็จำนวนนักท่องเที่ยวในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็อยู่ที่ สองล้านหกแสนสี่หมื่น คนนะคะ ขยายตัว สามสิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบ เอ่อ year on year ส่วนรายได้จากนักจากการท่องเที่ยวนับตั้งแต่เดือนตุลาห้าเจ็ดถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมห้าแปดก็มีทั้งสิ้น หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาทนะคะ ขยายตัว ยี่สิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ นี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ